เชิญร่วมงานทำบุญปิดทองลูกนิมิต กราบสักการะหลวงพ่อขาว ขอพรหลวงพ่อโต วัดเกาะเกรียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี คณะเจ้าภาพ พระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี นายวิระกำทอง นายกเทศมนตรี เมืองบางคูวัด นายสมชายประสานเสียง รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางปริชาติ และนายจิรเดช เจ้าของร้าน กวางยำเด็ด เผ็ดลืมผัว ร่วมเป็นเจ้าภาพปิดทองลูกนิมิตในครั้งนี้ด้วย ประชาชนที่มาร่วมงานสามารถเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถ และขอพรหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ใหญ่หน้าพระอุโบสถริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ภายในงานมีการป้องกันโควิด สิบเก้า ทางนายกอบตจัดให้มีการนำรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ภายในบริเวณงานและอาณาจักรของวัด รวมทั้งมีการตั้งจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิและเจลล้างมือให้กับประชาชนมาร่วมงาน และมีการขายอาหารเครื่องดื่มมาเปิดให้บริการกับประชาชนหลายสิบร้าน จัดร้านเรียงกันเป็นแถวไปจนถึงท่าน้ำเจ้าพระยา และมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย มีเครื่องเล่นสำหรับเด็ก ชิงช้าม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ การระบายสีต่างๆ ส่วนกลางคืนนั้น มีนักร้องศิลปินที่มีชื่อดัง และคณะลิเกหมุนเวียนมาผลัดเปลี่ยน สร้างความสุขให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน สอบถามรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์
ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญพรท่านสาธุชนได้กรวดน้ำรับพร
อืม